กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เออ ก็คือแบบ อืม ผมหันลิ้นไม่เป็นครับ อืม ซึ่งในวันนี้นะครับ ทุกคนผมจะมารีวิวผลอีกแล้วเหรอ <laughs> ส่วนนี้ผมก็จะมารีวิวผลบ่อยๆนะครับทุกคน ซึ่งในการรีวิวผลครั้งนี้ผมก็จะมารีวิวผลนี้เลย เรียกว่าผลอะไรวะ เอ่อ S S P I N F R U I T เอ่อ เฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูว่ามันเป็นผลอะไรกันแน่ กินไปเลย ไม่นะทุกคน ทุกคนดูนี่ก่อน ซึ่ง เออผมไม่เคยเล่นผลนี้เลยครับ อืม โอเค ในเมื่อผมไม่เคยเล่นผลนี้ผมก็จะมาดูเลยว่า skill มันมีอะไรบ้างนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็ไปฟาร์มก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเราไปตีโดฟามิงโก้เผื่อโดฟามิงโก้เกิดนะครับ บอสโดฟาไม่เกิดทุกคนเดี๋ยวเรามาตีบอสตัวนี้กัน เปิดไปก่อนเลยครับ จังหวะนี้ ผมว่าผลนี้มันอาจจะแบบยังไงอะแป๊บเดียวก็ skill ตันแล้วนะครับ เพราะว่ามันตันแค่เก้าสิบ mastery นะครับ ฮะ damage ร้อยร้อยเองเหรอ damage ร้อยเองเหรอทุกคน damage เบาเกินนี่เหี้ยใช่เหรอ พ่อมังไงเวน damage โคตรเบาเลย หรือว่ามันต้องกดกดกดแซ่ไว้เหรอทุกคน อ๋อมันต้องกดแซ่ไว้กลัวอะไรไง damage เบาเกินนี่เหี้ยตายโคตรยากเลยทุกคนมาตายยากจริง เอาเชี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่กดแซ่ไว้อ่ะนี่ตายอ้าวไม่ตายเฉยเลยตายงั้นแหละเอ้ย mastery ขึ้นเท่าไหร่ทุกคน mastery จะขึ้นเท่าไหร่มาดูหกสิบแล้วเจ็ดสิบเจ็ดนะครับไม่ถึงนะครับมันตันแค่เก้าสิบเดี๋ยวเรามาฟาร์มพวก เอ็น พี ซี พวกนี้ไม่ใช่ เอ็น พี ซี สิพวกมอนเออโอเคโอเคทุกคน skill ตันเก้าสิบแล้ว เย่ร้อนสิบหายเลยไอเวนสำหรับผลนี้นะครับก็มีประมาณสี่ skill นะครับทุกคนส่วน skill ที่หนึ่งก็ใช้หนึ่ง mastery นะครับก็คือแบบเกิดมาทุกคนไม่ต้องฟาร์ม mastery อะไรทุกคนก็ได้ใช้ skill นี้แล้วนะครับ skill สองใช้ห้าสิบ mastery skill สอง skill X นะครับใช้ห้าสิบ mastery ส่วน skill C ใช้เก้าสิบ mastery แล้วก็ skill F ใช้ยี่สิบห้า mastery นะครับผลนี้ก็เป็นผลที่แบบฟาร์ม stack ง่ายนะครับเพราะ stack มันสุดแค่เก้าสิบนะครับอืมมา skill หนึ่งทุกคนคงจะเห็นแล้วนะครับเมื่อกี้ประมาณนี้นะครับ skill หนึ่ง เป็นแบบพัดลมอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพัดลมเป่าให้เย็นเออประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันคล้ายๆตัวเอเลี่ยนตัวนั้นเลยทุกคนตัวเอเลี่ยนตัวตัวเต่าทุกคนใน skill เนี้ย คล้ายๆกันเลย คล้ายตัวเอเลี่ยนตัวนั้นเลยครับอืม skill นี้ก็ skill สองเฮ้ย skill สองแรงนะ skill สองแรงนะ เดี๋ยวเรามาดู damage skill หนึ่งให้สัตว์กันเลยว่ามันเท่าไหร่กันนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบสองนะครับสำหรับ skill หนึ่ง skill สองแหละ skill สองเป็น skill ที่ใช้ยากมาก ดูดิ ใช้ยากจริงนะครับแล้วก็ทดลอง damage ไม่ได้ด้วยนะครับ damage ตัวนี้ก็ก็เข้าประมาณร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยกว่านะครับประมาณนี้ แต่รู้สึกว่าชอบ skill หนึ่งมากกว่าว่ะทุกคน skill หนึ่งโคตรเท่เลย เดี๋ยวเรามาดู skill สุดท้ายกัน skill สี่เฮ้ยไม่ใช่สิ skill ที่สามนะครับอืม วิ damage สามพันสอง สามพันหนึ่งร้อย เบากว่า skill หนึ่งเหรอ ไม่ไม่ skill สามแรงกว่า ผมยังงงกับ skill สามเลยมันคืออะไรวะ เรามาดูชัดๆกันใหม่ทุกคนคืออะไรงง อ๋อเป็น skill ยิงปืนหรือเปล่า ใช่ไหม เป็น skill ยิงปืนตุ้ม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 ประมาณเนี้ย เมื่อกี้ผมเห็นเป็นระเบิดแล้วก็ลูกปืนนะครับคล้ายๆลูกปืนหรือว่าระเบิดนี่แหละ ระเบิดเออเป็น skill ยิงระเบิดนะครับมันเกี่ยวกับผลนี้ตรงไหนวะอีเวน โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill F กันต่อครับทุกคน เยสทุกคน skill F ทุกคนดูดิ ว้าวเยโคตรเสียวอ่ะดูดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เท่จัดทุกคนเท่จัดเลย skill นี้ทำ damage ไม่ได้นะครับเนี่ย ทำ damage ไม่ได้นะครับ เออเออเชียเนี่ย มาดิเอาเอา มาดิ ก็อันแปลว่านะครับสำหรับผลนี้ มีแค่สาม skill นะครับทุกคนส่วน skill C หรือว่า skill ที่เก้าสิบเนี่ย มันไม่เกี่ยวกันกับผลเลยครับทุกคนเอาจริงมันไม่เกี่ยวกันเลย มันเป็น skill ยิงปืนอ่ะมันไม่เกี่ยวกันจริงๆนะ เห็นไหมมันแตกต่างกันมาก ผลนี้ไม่รู้ว่าเอาปืนมาจากไหนก็ยังไม่รู้เลย ผมว่าเอา skill สามไปเปลี่ยนเอาผล bomb ไปไปใส่ผล bomb เลยเออดีกว่ามันค่อยแบบ easy กว่านะครับ อืม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์อะไรแล้วแต่น้องแหละ คอมเมนต์ด่ากูก็แล้วแต่พวกมึงนะครับ อืมสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ bye ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง TikTok BMKTV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ แล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับ ก็อย่าลืมมา add เพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับอืมแล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทาง stream BMKTV เลยนะครับอืม